ฝนจะออกจากไทยเมื่อไหร่ หนาวจะเข้ามาไทยเมื่อไหร่ คลิปนี้มีคำตอบให้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์ที่พรลูกพลาใจทาง Facebook วันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายนในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงฝนและแนวโน้มฝน รวมถึงฝนจะหมดหายไปจากบริเวณพื้นที่ประเทศไทยเมื่อไหร่ และจะเริ่มหนาวในช่วงไหนกันนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพามาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในคลิปนี้นะครับ ในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแล้งซะเหลือเกิน ฝนจะเข้ามาแต่ละทีก็ตกน้อยมาก การกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้นจริงนะครับ แต่ในด้านของปริมาณของฝนยังน้อย เมื่อเทียบกันนะครับ ตั้งแต่ในช่วงที่ สิบห้า สิงหาคม ในทุกๆปีจะเริ่มมีในด้านของฝนตกชุก น้ำเริ่มหลากเพิ่มมากขึ้นนะครับ ในช่วงปลายสิงหาคม จนถึงกันยายน แต่ในปีนี้นะครับ ฝนน้อยซะเหลือเกิน การกระจายตัวเพิ่มขึ้นจริง แต่ปริมาณฝนน้อยมาก จนถึงกลางเดือนกันยายนเลยนะครับ บริเวณพื้นที่บ้านของแอดมิน ไม่ได้รับฝนเลย ตกแต่ละทีนะครับ ตกหนักแทบจะเดือนละครั้ง แต่หลังจากกลางเดือนกันยายนเป็นต้นมา ฝนเริ่มตกกระจายตัวดีขึ้นนะครับ และปริมาณฝนก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นแล้ว จากที่ตกไม่ถึง สาม นาทีไม่ถึง ห้า นาที ก็เริ่มเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น สิบ นาที ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที เป็นฝนตกหนักนะครับ หลังจากนั้นก็มีฝนรินรินไปปล่อยเข้ามา ทำให้เริ่มมีน้ำในการทำเกษตรกรรมแล้วนะครับ พื้นที่บ้านของแอดมินที่ศรีสะเกษและหลังจากที่เริ่มมีน้ำในการทำเกษตรกรรมแล้ว น้ำจากลำห้วยไม่รู้เริ่มมาจากไหนนะครับ จากที่น้ำน้อยๆนะครับ ก็กลายเป็นน้ำเต็มตลิ่ง และในบางส่วนก็เริ่มเอ่อล้นเข้ามาท่วมท้องทุ่งไร่ทุ่งนาของชาวบ้านแล้วในขณะนี้ บางวันนะครับใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงน้ำขึ้นเป็นเมตรเลยก็มีนะครับ ดังนั้นนะครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถึงแม้ว่าฝนจะตกไม่ดีสักเท่าไหร่ น้ำก็ท่วมได้นะครับ เพราะน้ำไหลมาจากที่อื่นนะครับ ลำพังในพื้นที่ที่มีฝนตกจริง ปริมาณน้ำบางพื้นที่ก็ยังไม่ได้รับน้ำนะครับ บางพื้นที่ก็เริ่มได้รับน้ำแล้ว แต่โดยภาพรวมบริเวณพื้นที่บ้านของแอดมิน ก็ได้รับน้ำกันน่าจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในช่วงนี้ ก็ยังเหลืออยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังรอฝนอยู่เช่นเดิมนะครับ ฝนก็เริ่มตกกระจายตัวดีขึ้นแล้วนะครับ ประมาณวันละ สองถึงสาม รอบแต่ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าจะมีพายุเข้ามาไหม ถ้ามีพายุเข้ามานะครับ ลำพังน้ำ ลำน้ำลำห้วยทาที่เต็มฝั่งอยู่ในขณะนี้ และเอ่อล้นเข้ามาท่วมท้องทุ่งไร่ทุ่งนาในบางส่วน ระดับน้ำก็จะเพิ่มสูงขึ้นอีกนะครับ หากมีพายุเคลื่อนตัวเข้ามา แต่นะครับจากการดูโมเดลนะครับ ในหลายข่าวหลายสำนัก ว่าจะมีพายุก่อตัวหลังจากพายุลากาซา และเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่แอดมินดูในด้านของโมเดลแล้วนะครับ ยังไม่มีในด้านของพายุลูกไหน ที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยเลยตั้งแต่ในวันนี้ ยี่สิบสี่ กันยายนจนถึง แปด ตุลาคมเลยนะครับ ต้องเสพข่าวอย่างมีสตินะครับในช่วงนี้ ถึงแม้ว่าในด้านของพายุจะไม่เคลื่อนตัวเข้าไทย ก็เป็นผลเสียสำหรับผู้ที่รอน้ำในการทำเกษตรกรรม แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับในช่วงนี้จะมีฝนตกชุกและฝนมากที่สุดในเดือนกันยายนนะครับ คือในช่วงนี้นะครับ ยี่สิบสี่ กันยายนเลยนะครับ จนถึง หนึ่ง ตุลาคม หลังจาก หนึ่ง ตุลาคมแล้วนะครับ ในด้านของบริเวณพื้นที่ประเทศไทย ในบริเวณพื้นที่ไหนที่ฝนตกน้อยในช่วงนี้ ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันแล้วนะครับ เพราะฝนจะลดน้อยลงอีกนะครับ ตั้งแต่ สอง ตุลาคมจนถึง แปด ตุลาคม เป็นกำลังใจสำหรับพื้นที่ที่ยังรอน้ำนะครับ สำหรับพื้นที่ที่มีน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้ ก็ช่วยผ่อนปลนบรรเทาในด้านของฝนลงแล้วนะครับ และในด้านของน้ำที่มีมากในช่วงนี้ คือหลังจากวันที่ สอง ตุลาคมเป็นต้นไป จะได้ใจใจชื้นนะครับ เพราะฝนจะน้อยลงอีก น้อยลงไม่ใช่ว่าจะไม่มีฝนเลยนะครับ ก็จะมีฝนบางจุดบางพื้นที่เข้ามาเช่นเดิม เดี๋ยวมินจะพามาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศ พยากรณ์ฝนในช่วงเดือนนี้กันยายน ยังไม่เข้าสู่หน้าหนาวนะครับ ยังไม่มีแนวโน้มของอากาศหนาวเย็นเข้ามา แต่จะมีในด้านของมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปกคลุมอยู่นะครับ ในช่วงที่มีพายุเคลื่อนตัวเข้าใกล้ มวลอากาศเย็นก็จะมาทำลายโครงสร้างของพายุ ก็เป็นผลดีทำให้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะพายุก็ดึงในด้านของลมมาทั้งหมดทุกทิศทุกทางนะครับ ทำให้ลมจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเข้ามา ก็จะทำลายโครงสร้างของพายุ ทำให้อ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว อย่างเช่นในด้านของพายุลากาซานะครับ ที่จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งเวียดนาม โดยรวมนะครับในเดือนนี้กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณฝนโดยรวมของประเทศไทยส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกับค่าปกติ ยกเว้นภาคอีสานนะครับจะมากกว่าปกติอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะน้อยกว่าปกติอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนอุณหภูมิก็จะใกล้เคียงกับค่าปกติ ในเดือนกันยายนจะมีฝนตกชุกหนาแน่นฝนตกหนักมากที่สุดในรอบปีนะครับ ในเดือนกันยายนคือในเดือนนี้จากอิทธิพลของแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านทางตอนกลางของประเทศเลยนะครับ ถึงแม้ว่าในบางช่วงจะสวิงตัวขึ้นไปในบางช่วงจะสวิงตัวลงมา แต่โดยภาพรวมแล้วอยู่กึ่งกลางของประเทศเลยนะครับในเดือนกันยายน และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็จะแรงขึ้นเป็นช่วงๆนะครับ บางช่วงก็จะมีกำลังปานกลาง บางช่วงก็จะมีกำลังแรง โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีกำลังปานกลางนะครับในเดือนนี้นอกจากอิทธิพลแล้วนะครับยังมีอิทธิพลของพายุหมุนเขตร้อนที่จะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ บางช่วงก็จะเคลื่อนตัวเข้ามาสลายใกล้กับประเทศไทย ดึงฝนเข้าแนวร่องมรสุมทำให้ฝนตกดีขึ้นนะครับ หรือในบางช่วงอาจจะมีเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย แต่ในช่วงนี้ยังไม่มีนะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ด้านตะวันออกของประเทศไทยนะครับ คือภาคอีสานนะครับ ดังนั้นก็ต้องติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ส่วนปริมาณฝนโดยรวมทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลจะอยู่ที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ฝนตกชุกหนาแน่นนะครับ ฝนตกหนักถึงหนักมาก ส่วนคลื่นลมทะเลสูง สองถึงสาม เมตร ยกเว้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ฝนยังคงน้อยอยู่ทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตก จะอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในบางจุดก็มีฝนตกหนักอยู่นะครับ แต่ภาพรวมก็ยังน้อย ส่วนตุลาคมนะครับ ใจชื้นสำหรับคนที่น้ำเยอะในช่วงนี้ ก็จะมีการผ่อนปลนลงบ้าง เพราะมวลอากาศเย็นจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุมนะครับ ในช่วงต้นเดือนโดยเฉพาะภาคเหนืออีสานทางตอนบนๆหน่อย และปริมาณฝนโดยรวมก็จะน้อยลงตามไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังนะครับ บริเวณประเทศไทยทางตอนบน ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ จะเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านฤดูจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาว ต้นเดือนและกลางเดือนตุลาคมอากาศจะมีความแปรปรวนค่อนข้างสูงนะครับ โมเดลในวันนี้เป็นแบบนี้ โมเดลในวันต่อๆไปก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ เพราะความแปรปรวนสภาพอากาศมีมาก เพราะเป็นในช่วงของการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลนะครับ จะมีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่ จะมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าเป็นระยะนะครับ โดยเฉพาะภาคเหนืออีสานทางตอนบน จากนั้นนะครับฝนจะเริ่มลดลงและอากาศหนาวเย็นจะเข้ามาแทนที่ในตอนเช้าก่อน ส่วนภาคใต้จะมีฝนตกชุกหนาแน่นนะครับ เนื่องจากแนวร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาแล้วนะครับ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งนะครับ โดยฝนฟ้าคะนองภาคใต้จะเพิ่มมากขึ้นเป็น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จาก สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในเดือนกันยายนนะครับ ดังนั้นคลื่นลมทะเลก็จะมีกำลังแรงขึ้น คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรนะครับ เนื่องจากในช่วงต้นเดือนถึงในช่วงกลางเดือน ความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากจีนจะเริ่มแผ่ลงมาปกคลุม ภาคเหนือภาคอีสานของประเทศไทยนะครับ เป็นระยะ และมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมประเทศไทยจะเริ่มเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือแทนนะครับ และแนวร่องมรสุมจะพาดผ่านบริเวณพื้นที่ ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ทางตอนบนในบางช่วงนะครับ โดยสรุปนะครับ ปริมาณฝนโดยรวมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยส่วนใหญ่จะสูงกว่าปกติอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นภาคเหนือกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนจะสูงกว่าปกติอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอุณหภูมิจะสูงกว่าปกติอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า องศานะครับ และจะเริ่มมีหมอกเข้ามาแล้วนะครับ ในเดือนตุลาคม หมอกบางๆในตอนเช้า การเดินทางทัศนวิสัยในการเดินทางก็จะต่ำนะครับ เดินทางด้วยความระวังกันด้วยนะครับขอให้ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ เดี๋ยวมินจะพามาดูในด้านของพายุรากาซากันนะครับ กรมอุตุได้ออกประกาศแจ้งเตือนในด้านของพายุรากาซา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรง แต่ก็จะส่งผลอิทธิพลทางอ้อม ทำให้ดึงร่องมรสุมเข้ามานะครับ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ โดยนะครับ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พายุใต้ฝุ่นรากาซา บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนบน ศูนย์กลางละติจูด ยี่สิบเอ็ดจุดสาม องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง องศาตะวันออก ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือ ด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเคลื่อนเข้าใกล้เกาะฮ่องกง และเคลื่อนผ่านชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศจีน ลงสู่อ่าวตังเกีย ยี่สิบห้า กันยายน และจะอ่อนกำลังลง เป็นพายุโซนร้อนก่อนเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งเวียดนามทางตอนบน หลังจากนั้นแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีมวลอากาศเย็นสกัดกั้นนะครับ ที่แผ่ลงมาปกคลุม เสริมลงมาปกคลุมอีกนะครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายน พายุไม่เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย จากอิทธิพลของรากาซานะครับ จะส่งผลทำให้ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือภาคอีสานทางตอนบน รวมถึงมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยก็จะมีกำลังแรงขึ้น ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายนนะครับ ทำให้ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลมีฝนเพิ่มขึ้นและจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ และหนักมากบางพื้นที่ ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือน แผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักมาก ก็จะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ตราด และนครพนม ส่วนพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนัก ก็จะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี บึงกาฬ หนองคาย สกลนคร มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ และสุรินทร์นะครับ ขอให้ประชาชนบริเวณพื้นที่ดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก น้ำล้นตลิ่ง โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่ม และพื้นที่น้ำท่วมขัง สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีกำลังแรงขึ้น ทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สาม เมตร ชาวเรือขอให้ระวัง และเรือเล็กทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่ง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กันยายน ขอให้ติดตามอัปเดตอากาศอย่างใกล้ชิด ต่อไปนี้จะพามาดูในด้านของการเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน ยี่สิบสี่ กันยายน สิบแปดนาฬิกา อุตรดิตถ์ สามจุดสอง มิลลิเมตร พิษณุโลก สี่จุดสอง หล่มสัก สองจุดเจ็ด ขอนแก่น สองจุดสี่ วิเชียรบุรี สามจุดสอง นครราชสีมา หกจุดสาม สุรินทร์ สี่ ศรีสะเกษ สิบเอ็ดจุดแปด อุบลราชธานี เก้าจุดห้า ขอนแก่น หนึ่งจุดหก ชุมแพ สิบเอ็ดจุดสอง ปราจีนบุรี สิบเอ็ดจุดเจ็ด จันทบุรี ห้าจุดสอง ตราด สามจุดสอง ปากเซ แปดจุดเก้า และอัตตปือ หนึ่ หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่กันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ เชียงราย เจ็ดจุดเจ็ด ท่าขี้เหล็ก สอง ปัว สี่ งาว สอง ชัยบุรี สองจุดสาม อุตรดิตถ์ หนึ่ง พิษณุโลก สี่จุดสี่ แม่สอด ห้าจุดหก อุ้มผาง หกจุดสอง ทองผาภูมิ หกจุดสอง สวนผึ้ง สี่จุดหนึ่ง เลย ห้าจุดสี่ ขอนแก่น หก โพชัย หนึ่ง บ้านท่า สี่จุดสี่ ท่าแขก สองจุดหก มุกดาหาร สี่จุดเจ็ด นครราชสีมา สี่จุดหนึ่ง สุรินทร์ เจ็ด อุบลราชธานี หก ปากเซ ห้าจุดสอง อัตตปือ สองจุดสี่ จันทบุรี สี่ ตราด เก้าจุดหก เที่ยงคืน ยี่สิบห้า กันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ แม่สอด สามจุดหก อุ้มผาง สี่จุดแปด พิษณุโลก สาม ทองผาภูมิ เจ็ด สวนผึ้ง หนึ่งจุดสอง บ้านท่า สาม โพชัย หนึ่ง มุกดาหาร ห้า อุบลราชธานี หนึ่งจุดสาม ปากเซ ห้าจุดสอง และอัตตปือ หนึ่งจุดหก หลังจากนั้นก็ยังคงมีตกนะครับ ปริมาณการกระจายตัวของฝนลดลงบ้าง ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำปาง ลำพูน ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร มหาสารคาม ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางพื้นที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสาม สามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบแปด องศา และสูงสุด ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละหกสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสอง สามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง ยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร และบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละสี่สิบส่วนมากระนอง พังงาและภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาและสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร และตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ